สวัสดีครับวันนี้ผมก็นะครับจะมาแกะกล่องแล้วอันอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่ใช่พระพระหรือไม่หรือไม่พระไม่รู้นะแต่ว่าสภาพมันไม่ได้เลยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า อันนี้น่าจะไม่ใช่พระนะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่พระแต่ว่าของอยู่ครบโอเค อ่ะมาดูครับอันนี้ มีของอะไรมาถึงบ้างแล้วนะครับ รับเช่าเรื่อยๆนะครับอะไรที่นะครับ ใครที่ร้อนเงินอยากใช้เงินอะไรที่ราคารับได้นะครับผมรับเลย นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นนะหูย ร้อนจังเลย นะครับ ขออนุญาตเช็คของก่อนนะครับ
พ่ออันนี้ถูกไหม
ไหนลูก
ที่หนูคิดอะ
เดี๋ยวพ่อทำงานอยู่พ่อถ่ายคลิปอยู่เนี่ยลูก
มันถูกไหม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อออกไปตอบ นี่เป็นด้ามงานะ นี่ นี่ครับด้ามงานะครับปีหกสามนะครับ อันนี้ส่งมาจากหนองบัวนะครับ
เขาที่บอก เขานับได้
นี่ ด้ามแกะนะครับ
อะไรบอกทำไมเขาได้มา
ครับเดี๋ยวเช็คของก่อนนะครับนี่ก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับ
โอ้ยแล้วอะไรเนี่ย
อ่าชุดแรกถึงแล้วนะครับ
ที่ทำแบบตั้งเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เขาก็หนึ่ง
นี่จะเป็นสาลิกานะครับ สาลิกาแล้วก็มีไม้ขนุนมาด้วยนะครับ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเล่มครบนะครับ รับเช่าเรื่อยๆนะครับ รับเช่าเรื่อยๆนะครับ ทัก ทักมาได้เลยนะครับ ราคาตรงกันก็ปิดไปนะครับ ราคาไม่ตรงกันก็นะครับ ให้พี่ไปลองลองแบ่งปันดูในกลุ่มได้นะครับโอ้ ห่อมาหนามากเลยนะครับ
ยังไงเราก็ทำได้
โอ้ ห่อมาหนามากเลยนะครับ นี่ยังมีเช็ดชู่ด้านในด้วยนะครับ
อาการหนูขอกระยาหน่อย
วาระวันเกิด นะครับ วาระวันเกิด เอาเลยลูก
กระยา
วาระวันเกิดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เล่มนะครับ
เอาหน่อย
อะไรลูก
กระยา
แล้วก็อีกอันนึงก็บัตร โอเคครับ